ชุดนี้ ดูจะงงมากเลยนะ เป็นเสื้อ ไม่ได้เป็นเสื้อ เป็นแขน มีแขนหนึ่งข้าง เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบเนี้ย แต่งขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ตรงไหล่ ข้างในก็เป็นบล็อกซับใน เป็นบล็อกซับในใส่ฟองน้ำ ตรงนี้เดินเป็นช่องรูด เนี่ยเดินต่อกันเนาะ แยกรูดแล้วก็ต่อกัน ต่อกันแล้วก็เดินล็อกแล้วก็ใส่ไส้ไก่ ตรงนี้รูดออกมาได้นะ ตัวนี้เขาเป็นไหล่เดียวเห็นไหม แล้วก็ตัวนี้เนาะเราก็แยก ตรงนี้ก็เหมือนกันเลย ทำเป็นเนี่ยเย็บแล้วก็พับตรงมาแล้วก็สอดไส้ไก่ เป็นเสื้อไหล่เดียว ข้างในเป็นบล็อกแล้วก็วางด้วยผ้าเฉลียงข้างนอก ตรงนี้ก็เป็นตะเข็บข้าง แล้วก็ตรงนี้คือไม่มีตะเข็บและฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ไม่มีตะเข็บเพราะว่าแยกรูดแล้วก็ต่อตรงข้างแล้วก็มานี่เลย แยกมาถึงไอ้นี่เลย ต่อตรงข้างแล้วก็แยกมานี่เลย เป็นประมาณนี้ ก็เป็นเสื้อไหล่ข้างเดียวแบบนี้ ตรงนี้เนาะเราก็รูดปรับความสูงได้อยู่ประมาณไหน นี่อันนี้คือไหล่ข้างเดียว เป็นบล็อกอยู่ข้างใน แล้วก็จับจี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 บเอาไว้ผ้าเฉลียงมาปิด